อ้าว ได้เวลาฟังธรรมในวันเสาร์ที่ 29 เดือนพฤศจิกายน 2568 นั่นเอง วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ เราท่านทั้งหลายก็อยู่ในสภาพอากาศเย็นนั่นเอง ช่วงนี้ก็อากาศเย็นประมาณ 7 องศา 5 องศาได้นั่นเอง เมื่อเช้าก็หนาวจัดเหมือนกัน ไปบิณฑบาตนี่สั่นสะท้านเหมือนกันนั่นเอง ไม่หนาวแต่สั่นสะท้าน แต่ไม่เป็นไร เราก็ผ่านวิกฤตน้ำท่วมทางภาคใต้ ภาคเหนือก็อากาศหนาว เพราะสิ่งพวกนี้เราไม่สามารถจะฝึกฝืนให้เป็นดังใจเรา มันต้องยอมรับความเป็นจริงสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้ว เราต้องยอมรับความเป็นจริงสิ่งที่เป็นธรรมชาติเอง ดินน้ำลมไฟอากาศต่างๆ ไม่เป็นใจเรา แต่เราต้องอยู่กับโลกให้ได้นั่นเอง ถ้าเราอยู่ไม่ได้ เราก็ล้มหายตายจากไปนั่นเอง แพ้กับโลกไปนั่นเอง โลกก็เบียดเบียนร่างกายของเรา เราก็ทรุดก็โทรม ก็เจ็บป่วยไม่สบายเข้าโรงพยาบาลนั่นเอง พระเพื่อนของเราพระอาจารย์ตุ๋ยอยู่ที่สกลนคร ท่านก็ป่วยอยู่โรงพยาบาลที่ขอนแก่นนั่นเอง ท่านก็ป่วยอายุก็เท่าเรานี้ 51 ท่านก็ฉีดยาหลายๆอย่างทำให้ท่านเป็นป่วยเป็นนั่นเป็นนี้เลย ร่างกายไม่ค่อยดีนั่นเอง นี่แหละ อายุเท่าไหร่มันก็เจ็บป่วยได้ ไม่ว่าอายุน้อยกว่าเรา เท่าเรา หรือว่ามากกว่าเรา มันก็เจ็บป่วย ล้มหายตายจากนั่นเอง เมื่อวานก็มีลุงอ่องเผาไปเมื่อวานนั่นเอง อายุ 66 ปี ลุงอ่องปูป้อที่อายุ 64 ปี ท่านก็เส้นเลือดในสมองแตกนั่นเอง ท่านก็จากไป จากลูก จากเมีย จากหลานไปสู่ภพใหม่ชาติใหม่นั่นเอง นี่แหละ ความเกิดกับความตายมาคู่กัน ความแก่กับความเจ็บมาคู่กันนั่นเอง เราทั้งหลายต้องฝึกฝืนอดทนเรียนรู้กันไป ถ้าเราไม่ฝึกฝืนอดทนเรียนรู้กันไป เราก็ทุกข์ใจนั่นเอง ทุกข์เพราะกายสังขารไม่ได้ดังใจเรา ทุกข์เพราะบรรยากาศอากาศไม่เป็นดังใจเรา เราก็มีเครื่องกันหนาวก็พออยู่ได้นั่นเอง ได้พักผ่อนเต็มที่ ได้ฉันน้ำได้ปกติวันหนึ่ง 5-6 ลิตรนั่นเอง ฉันน้ำเพราะมันหนาวมาก เราก็ต้องฉันน้ำเยอะๆเพื่อระบายความที่ร่างกายจะคลั่งจะเป็นหวัดนั่นเอง เราก็จะฉันน้ำเยอะวันละ 6-7 ลิตรนั่นเอง วันหนึ่งก็ฉันเยอะหน่อยต่อทนเอา จะฉันมากฉันน้อยเราก็ฉันเป็นปกติอยู่แล้ว น้ำร้อนตื่นมาตอนเช้าเราต้องฉันทำให้เลือดลมหมุนเวียนนั่นเอง ตอนนี้ก็ใส่ถุงมือลุงอ่องที่เขาทานไปให้ลุงอ่องนั่นเอง ที่เขาตายไปแล้วคนตายไม่สามารถใช้ได้ ก็เป็นของพระนั่นเอง พระก็รับประเคนมาก็